จะเป็นอย่างเงี้ย เขาเรียกกำลังเขียนแบบอยู่เนี้ยแล้วพ่อจะไปขยุ่มเนาะ จะไปขยายจะไปอะไรแต่จัดการไปเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงาน DJI Phitsanulok
มันกลับกลายว่าเด้งกลับ่ไปหน้าแรก
อยู่ที
พอมันเด้งกลับไปหน้าแรกแบบเนี้ย
เอ่อเดี๋ยวนะ
มันก็เด้งเนี้ยเราก็ต้องลบใหม่
บ้านหนองกุลานะคะ อำเภอบางระกำนะคะ มาสอน
เริ่มใหม่
ลูกค้า
ก็ต้องติดลบ
พ่อต้นนะคะที่ว่าซื้อคอร์สสอนบินโดรนกับเรานะคะ
ลบจาก
วันนี้เรามาสอนกัน
ก็ ให้พ่อลอง
รอบที่แล้วเราสอนพื้นฐานไปแล้วนะคะวันนี้เราตามมาสอนการเขียนโปรแกรม
เข้า ให้เข้าไปเขียนโปรแกรมเข้าไป
นะคะ กับพ่อต้น กับลำ DJI ที ยี่สิบ พี นะคะพ่อต้น
เออ
อ่า
อันนี้ไม่ต้องตั้ง
เดี๋ยวเราฟังเสียงสักนิดนึงนะคะ
แล้วก็คือล็อกหัวครับ เอาไปก็จับหน้ากล้องขึ้นมา อ๋อมาเอามากดกดเออกล้อง
อ่าวันนี้เราก็มากับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรม
อืม ชอบอะไร
คนชอบโดรนเกษตร
<laughs> อ่าแต่เราจะยังไม่รบกวนสมาธินะคะ ตอนนี้ อ่าเสียงชัดนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน
ไปกลับมา
DJI Phitsanulok กันด้วยนะคะ อ่า หน้าร้านยังเปิดปกตินะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาสั่งซื้ออะไรที่ได้ที่หน้าร้านนะคะ หรือว่าเข้ามาจองโดรนดูเครื่องปั่นไฟนะคะ หรือว่าซ่อมโดรนนะคะ สามารถเข้าไปหน้าร้านได้เลย อันนี้ก็ทีมงานก็จะแบ่งมาสอนพ่อต้นนะคะ บินโดรนกันก่อน
ยังพ่อยังกดเริ่มต้น
อันนี้ก็จะเป็นการสอนพื้นฐานกับตัวเจ้า DJI ที ยี่สิบ พี นะคะ
ลบกล้องเลย
พ่อต้นนะคะมีโดรน DJI ที ยี่สิบ พี และ DJI ที สี่สิบ นะคะสองลำเลย ซึ่งฝึกบินฝึกบินมาสักพักหนึ่งคือแบบ บินแบบไม่ได้ ตามขั้นตอนบินตกบินร่วงมาบ้างก็คือเข้าไปซ่อมที่ร้านก็ตัดสินใจซื้อคอร์สบินโดรนกับทีมงานเรานะคะ อันนี้จะเป็นการสอนรอบที่สองนะคะ ก็เป็นรื้อฟื้น พื้นฐานด้วยแล้วก็ตามด้วยโปรแกรมเลยนะคะ นี่ก็ประกบตัวต่อตัวเลย ก็สอนตอนนี้ก็สอนให้พ่อต้นอ่อ บินมองกล้องนะคะ นี่อันนี้ก็ตัวลำก็จะไปนู่นแล้วนะคะ เห็นละออง นี่ก็จะเป็นการบินพ่นน้ำเปล่าอยู่นะคะ สวัสดีพี่โก้นะคะ พอดีว่าใช้ เอ่อเครื่องนี้จะไม่ค่อยเห็น เอ่อท่านผู้ชมนะคะเข้ามาแล้วก็รบกวนทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าไม่เห็นคอมเมนต์ใครหรือว่าไม่เห็น เอ่อใครเข้ามาดูนะคะ มีคนเข้ามาดูไหมขอดูหน่อย
เข้าไม่ได้ สลับไม่ได้
ไม่ใช่ไหมอ๋อสลับไม่ได้
อ่ามือขวาเดินหน้าบอกมือขวาต้องเป็นการดันเดินหน้าไปอย่างเดียว
นี่
มันไม่ใช่การเขียน
อืมอันนี้ก็จะเป็นตอนแรกจะฝึกเอ่อไปฉีดยาจริงแต่ว่าเราก็ให้พ่อเขาฝึกบินแปลงนาเปล่าๆไปก่อนเนาะให้คล่องก่อนนะคะเพราะว่าพ่อเขายังสับสนเรื่องสี่แกนอยู่นะคะ อืม โดรนหายไปไหนแล้ว นี่โดรนก็จะอยู่นู่นไม่เห็นละอองยา นี่ก็จะเป็นการให้พ่อเขา ฝึกเก็บขอบเอง นะคะการบินขอบรอบนอกเองนะคะแล้วก็ คือพ่อเขาถามว่าบินเป็นไหมบินเป็นแต่บินตามเทคนิค ไม่ได้นะคะซึ่งทำงานหน้างานไปก็คือ ส่วนใหญ่ก็คือปิดเรดาร์ส่วนใหญ่ปิดเรดาร์บินแล้วก็ชนต้นไม้บ้างตกมาบ้าง ก็เลยตัดสินใจซื้อคอร์สนะคะสอนสอนบินโดรนกับเรานะคะเราก็
เพราะว่า ขวาก็เขียนแค่แบบนี้ เราต้องโยนไปแล้วค่อยๆบิน
ไม่กักเลย จะสอนกันตั้งแต่พื้นฐานโปรแกรมนะคะ
เดินหน้า
แล้วก็เทคนิคการทำงานด้วยนะคะ
ขวาต้องเป็นแค่ ทำรับที่
อันนี้ก็ยังจะแบบ ยึกยักอยู่ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ
ลองให้ดู
เป็นยังไงบ้าง
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นหรอก ตอนนี้มียอด
ก็ เราไปให้
สิบเอ็ดล้านวิว
เราเดินหน้าไปเลย
<laughs> พอดี
อากาศอากาศกำลังดี
อากาศกำลังดีนะคะช่วงเพนๆอย่างนี้ นี่ก็
เออ
สอนกันแบบพ่อก็จะดูเก่งๆหน่อยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วพ่อก็บินแบบว่า เอ่อมองตัวลำนะคะวันแรกที่มาก็พ่อก็จะส่วนใหญ่ก็คือบินมองตัวลำไม่ค่อยมองกล้องตอนนี้เราก็จะสอนเทคนิคการบินมองกล้องกันนะคะ
ตัวขวา
แล้วก็ตอนนี้ช่วงนี้ลมก็ค่อนข้าง
เป็นตัวขวาเป็นเรดาร์
แรงพอสมควรเนาะ
อันนี้เบรกซ้าย แค่นี้เบรกขวา
จริงยาจริงฉีดไม่ได้อยู่แล้วครับตอนเที่ยง
ไม่หลุด ถ้าไม่หลุดก็แสดงหมดผลละ
อ่าอย่างนักบินบางคนที่ไม่ได้รับงานหว่าน อ่า
หน้าเลย
ถ้าไม่ได้รับงานหว่านก็น่าจะพักผ่อนอยู่ช่วงนี้ ในบางพื้นที่ แต่ ผมบอกเลย ที ยี่สิบ พี กับ ที สี่สิบ ไม่ได้พักหรอกครับ ถ้าใครรับงานหว่านนะ ตอนเที่ยงก็หว่าน ตอนเช้าก็ฉีดตอนเย็นก็ฉีด เรียบร้อยของตัวเองไม่มีเวลาฉีด
ความ
บางเจ้าหาว่าผมพูดเล่นนะซื้อโดรนไปไม่มีจะมีงานฉีดจริงแล้ว
ขวา
ตอนนี้ก็บอกอยากได้อยากได้อีกลำบางคนก็บอกอยากได้อีกลำแล้วลำเดียวไม่ทัน
อันนี้คือคนตัดตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เดี๋ยว คุยกับแอดพอต่อนะครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างเนาะ
แต่ก่อนจะเอา แต่ก่อนจะเอาโดรนลงจอดพ่อ พ่อต้องกดจบก่อน ค่อยเอามาลงเพราะถ้าเกิดพ่อไม่กดอ่ะ
ตอนนี้
น้ำ
โปรโมชั่นของร้านเรานะคะ ก็จะเป็นโปรโมชั่นแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ ถ้าออกโดรนกับเราซื้อโดรนกับเรานะคะ เราแถมฟรีเลยประกันภัยชั้นหนึ่งหนึ่งปีเต็มนะคะ แล้วบริการหลังการขายดีๆแบบนี้ ทุกท่านแน่นอนนะคะ ไม่ไม่มีทอดทิ้งนะคะ สอนแบบว่าไม่มีกักด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคหรือออกไปแล้ว กลัวไม่มีงาน เราหางานให้ลูกค้าได้นะคะเราก็จะมีทีมงานของเราซึ่งที่จะสับเปลี่ยน
อ่า ยังไม่ต้องเปิดแบตใหม่พี่เปลี่ยนถอดแบตออกแต่ยังไม่ต้องเปิด ไม่ต้องใส่ก็ได้
ที่เราจะคอย support ลูกค้านะคะ
ที่เราจะมา
กลัวว่า บินไม่เป็นบ้างกลัวไม่มีงานบ้างนี่เราลูกค้าอยู่โซนไหนเราก็จะ
ตอนนี้เราแล้ว
ออสอบถามโซนนั้นๆนะคะ
ตอนนี้เราจะเข้าไปหน้า
ที่เป็นลูกค้าของเรานะคะคอยดูแลด้วยนะคะ
แรมแล้วเรา คือท่อลงไปหน้าเส้นทาง เดือนนั่นเอง เปิดเลยนะเส้นทางก็คือ
อันนี้จะเป็นที่ฝึกบินก็จะเป็น ดี เจ ไอ ที ยี่สิบ ปี ที ยี่สิบ พี นะคะ
รถมา <laughs> ขยับออกใช่ไหม
อ๋อ
จักรยาน
นึกว่ารถใหญ่จักรยาน
แผนที่จอดเราสามารถดูแผนที่ว่า
นี่นะคะ ที ยี่สิบ พี บินง่ายนะคะ เพราะว่าเขาเป็นระบบ
อยากนับถือเราสามารถ
บินง่ายทุกรุ่น
บินง่ายทุกรุ่น
ของ ดี เจ ไอ
ของ ดี เจ ไอ นะคะ เพราะว่าการทำงานด้วยโดรนนะคะ เขาทำงาน
เพื่อที่จะ
ด้วยโดรนอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็แค่คุมรีโมทนะคะ คอยเติมน้ำยาเปลี่ยนแบตแค่นั้นดูแลรักษาโดรนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ดี ยี่สิบ พี สี่แขนแปดใบพัดนะคะ สี่มอเตอร์นะคะ ระบบหัวเจ็ตสองหัวด้านหลังนะคะ นี่ลูกค้าที่ถามหาหัวเจ็ตซิ่งเรานะคะ มาแล้วนะคะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่โดรนหรือหน้าเพจของเราได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนี้ก็จะเป็น power line นะคะ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็น power line คนละลายนะคะ
เวลาเราว่า
ส่วนระบบปั๊มน้ำก็ติดอยู่กับถังน้ำเลยนะคะ อันนี้จะเป็นปั๊มใบพัดแม่เหล็กนะคะ ซึ่งเอ่อเรื่อง ยาที่ติดเหนียวเหนียว หน่อยนะคะ เราก็ผสมกันให้ตีแตก ไปก่อนแล้ว พอเราใส่ในถังปุ๊บทำการฉีดใบพัดแม่เหล็กก็จะตียาให้แตกอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อที่จะส่งมาที่หัวเจ็ตนะคะ การทำงานเดินหน้าอย่างเดียว ไม่เดินหน้าถอยหลังเหมือน ที สามสิบ นะคะ อันนี้ที่เห็นอยู่ก็เป็นเรดาร์นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์กล้องสองตา อันนี้ก็เป็นไฟ แอล อี ดี อันนี้ก็เป็นกล้องนะคะ ระบบ อ๋อ gimbal นะคะเขาสามารถก้มเงยได้นะคะ อืม เขาจะอ่าที่ฝึกบินพ่อฝึกบินตัว ที ยี่สิบ Pro นะคะ เพราะว่า ลำเล็กกระทัดรัดนะคะ ส่วน ที สี่สิบ เดี๋ยวพ่อเขาก็จะใช้ด้วยการเน้นงานหว่าน ที สี่สิบ ของพ่อเขาจะเน้นงานหว่านนะคะ อาการเป็นยังไง
ปวดหลัง
มีคอมเมนต์ไหมอันนี้ไม่เห็นคอมเมนต์เลย
ไม่เห็นเลย มีแต่คนเข้ามาดู
อืมไม่มีคอมเมนต์เลย
เขาเข้ามาดูจานแม็ก
ขอคอมเมนต์หน่อย
ขอคอมเมนต์หน่อยครับ แบบเฮ้ยทำไมคนสอนอ้วนจังเลยอะไรเงี้ยอยากปะทะอะครับ
ปะทะหรือหิวหมูกระทะ
อยากหมูกระทะอะครับมาดิ
ทำงานหนักแล้วจะผอมไหม
ทำงานหนักแล้วจะผอม
ใช่
ดูอย่างตัวแม็กอ่าอาจารย์แม็กเป็น ตัวอย่างอาจารย์ใหญ่
ยังทำงานหนักไม่พอ
<laughs> อ๋อยังทำงานมาไม่พอโอเค นี่ กำลัง เหมือนลุ้น <laughs> คนสอนกันลุ้น
คนสอนก็รู้
คนสอนกันลุ้น
ใช่
เนี่ยวันนี้ก็บรรยากาศดี
พื้นที่ที่นี่ก็
แดดร่มลมตก
ได้
พื้นที่ก็อุปสรรคก็ ค่อนข้าง มีพอสมควร นะคะก็จะมีต้นไม้ข้างคันนา
นี้ผมจะเปิดนิดนึง
แต่ถ้าเป็นแปลงนี้ก็คือโล่งมากเลย
โอเค
น่าจะเจอพายุหนัก
แตะที่ผมนะครับ แล้วก็แตะที่ผมเอา
แบบนี้ก็จะเป็นติดกับลานกระบือ ก็จะมีไร่อ้อยด้วยนะ ไร่อ้อย
นู่นนู่นอะไรอ้อย
มีทั้งข้าวมีทั้งอ้อย
นี่ครับเป็น ต้องเลือก
กล้วยก็มีแต่กล้วยไม่น่าจะฉีด
กล้วยไม่น่าฉีด
แค่สีขาวครับสีเขียวเงี้ยเหรอ
ใช่
รุ่นไหนก็บินได้นะครับ
เนี่ย
บางท่านกังวลบอกตัวเองอายุเยอะแล้วกลัวจะบินไม่ได้ครับ
คราวนี้ อ่าผมจะเสริม กรณี
ถ้าเล่นโทรศัพท์เป็นก็บินได้ เนาะ
ใช่
หรือเล่นไม่เป็นก็บินได้
กรณีอ่ะกรณีอย่างนี้
เล่นไม่เป็นก็บินได้เพราะว่า
สมมติว่าพ่อลืม
รีโมทของดีเจไอ
ลืมเว้าตรงนี้ไป
นะคะ เขาจะมีหน้าจอมาพร้อม
พ่อจะไปมองเห็นเพิ่ม
แล้วก็เป็นระบบ Android นะคะ เมนูภาษาไทย
สังเกตอย่างหนึ่งนะ
แล้วก็เสียงเตือนภาษาไทยด้วยนะคะ
ถ้าเกิดพ่อถอดเครื่องไปเลย
ซึ่ง
ปึ๊บ เขาจะไปดึงเส้นล่าสุด
เหมาะกับทุกเพศทุกวัยด้วย
เส้นนู้นมา
นะคะ
เพราะว่า
ทุกเพศทุกวัย
สามสามขวบก็บินได้แล้ว
ครั้งแรกที่กดแปลงจะเป็นการวาดไปด้านหน้าอย่างเดียว
สามขวบ <laughs> สามขวบก็บินได้นะคะ สามขวบเปิด YouTube อย่างเดียว
พอพ่อว่าย้อนย้อนย้อนกลับมาตรงนี้
นี่
มันก็จะกลับกลายเป็นว่าเขาจะไปดึงเส้นเส้นที่อยู่ล่าสุดมา
นี่ก็จะเป็นแปลง
วิธีการแก้ไข พ่อต้องกดยืนยันไปก่อน เหมือนมันที่แปลงนี้ไปก่อนกดยืนยัน
ดี เจ ไอ ที ยี่สิบ พี และ ดี เจ ไอ ทีสี่สิบนะคะ
เสร็จแล้วให้พ่อกดแก้ไขกลับมาอีกครั้ง
ก็ลักษณะเขาก็
แล้วก็หาใหม่หมดเพิ่ม
คล้ายๆกัน แตกต่างกันที่ที
กดไป
สี่สิบ ก็จะมีใบพัด สองชั้น มอเตอร์ สองตัวต่อหนึ่งแขนนะคะอีเอสซี
เขาก็จะดึงเส้นนี้ไป
สองตัวต่อหนึ่งแขนเหมือนกันนะคะ แตกต่างกันที่น้ำยา
เขาออกตรงกลาง ไปแล้ว
น้ำยาบรรจุได้ สี่สิบ ลิตร ส่วน ยี่สิบ พี ตัวนี้ก็คือบรรจุได้ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ถังวาน ของตัว ที ยี่สิบ Pro นะคะ บรรจุได้ ยี่สิบห้า กิโลกรัม ส่วน ที สี่สิบ บรรจุได้ ห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ
ถ้า
เห็น ยี่สิบ พี ตัวเล็กขนาดนี้ เขาน้ำหนักทั้งหมดนะคะ ตอนนี้รับเปล่าๆเลยไม่รวมแบตก็อยู่ที่ ยี่สิบหก กิโลกรัม ถ้าเสริมแบตไปอีกก็น้ำหนัก สามสิบสอง กิโลกรัมนะคะ แบตหนึ่งก้อนน้ำหนักอยู่ที่ หกกิโลกรัมโดยประมาณนะคะ
ถ้า จำไม่ได้ผมบอก บอกได้เลยนะ
นี่ก็จะเป็นการฝึกบิน อันนี้เริ่มเติมน้ำยา
เราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วเรากลับบอร์ด
น้ำเปล่า
อ๋อน้ำเปล่า
เพื่อเข้า โปรแกรม การบิน อันดับแรกเราต้อง
น้ำเปล่าที่มีน้ำยาด้วย
น้ำเปล่าที่ผสมน้ำยา
ยา ต้อง เลือก
ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สอบถาม อ๋อ อยากรู้เกี่ยวกับโดรนนะคะ พื้นที่ตรงไหนเหมาะกับโดรนตัวไหนนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ
จะมาเมื่อวานเนี่ย
นะ
ไปฉีดมาเมื่อวาน
ครับ
ก็แทบไม่ต้องปรับอะไรแล้วเพราะว่า
ไปจะลาก่อน อันนี้
ตั้งค่าไปแล้ว ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเส้นทางการบิน
ก็ ฉีดเสร็จต้อง ต้องต้องปล่อยน้ำยาออกด้วยครับ
วิธีการปรับเส้นทางการบินเนี่ย
ล้างปั๊มล้างอะไรเงี้ยฉีดน้ำเปล่าออก
ให้ double click เส้นที่ยาวที่สุด ก็คือเส้นนี้
มันก็จะ safe
สวัสดีพี่เจี๊ยบนะคะ พีรพัฒน์
เขาจะ
อาจารย์แม็ก
ปรับให้เป็นแนวยาวให้เราเลย
นั่งล่มอย่างเดียวเลยนะ
ใช่แล้ว ใครจะไปตากแดดร้อนจะตาย
<laughs> พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบ ก็คือแดดช่วงนี้ก็
ก็
ถ้าออกไปก็ร้อนเหมือนกันอยู่ในร่มก็
เขาก็จะ
ลมเย็นดี
เปิดแบต
นี่เติมน้ำแล้วเดี๋ยวเปิดแบตนะคะ
อยู่ก็ไม่ตรง
เติมน้ำไปแล้ว
อ่านะครับ อ๋อพอเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเส้นสีเหลืองเนี่ยจะใช้น้ำทั้งหมดเท่าไหร่จากตรงนี้ อันนี้เราปล่อยแค่
เดี๋ยวจะดู
ปล่อยแค่สองลิตรต่อไร่
skill ของพ่อต้นนะคะ
เราจะปล่อยห้าลิตร
บินนะคะ
ใส่เยอะหน่อยใส่ไปเยอะน้ำ
เขาก็จะบอกเราว่า ใช้น้ำสิบห้าลิตร
แปลงนี้นะข้างแปลง
ตอนนี้ส่งดาวเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้แล้วนะคะ
ก็
สามารถส่งดาวเข้ามาก็ส่งดาวเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ
ถ้า เป็นการทำงานจริงอย่างเราจะฉีดสิบไร่ เรารู้แล้วเราจะปล่อยห้าลิตรต่อไร่ เราก็อาจจะ
อืม
ผสมยาผสมน้ำไปเลยห้าสิบลิตร และต้องเพิ่มน้ำอีกห้าลิตรเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเพื่อเก็บขอบ
แต่อันนี้เดี๋ยว ขยับมานั่ง
เสร็จแล้วพอเราบินเก็บขอบเสร็จเขา
นี่ติดต่องานพ่อต้น
อ่าเราอาจจะเติมน้ำไปใน
สูตรสูตร
ได้นะคะ
ถังเก็บขอบสิบลิตร
สูตรสูตร
เราบินเก็บขอบเสร็จน้ำหมดพอดีเลยสิบลิตร น้ำก็ต้องเหลือในถังนี้สี่สิบห้าลิตร เราก็มาเขียนโปรแกรมพอเขียนโปรแกรมเสร็จ เราก็มาดูเส้น
อันนี้ก็จะเป็นการเริ่มเขียนโปรแกรมนะคะเมื่อ
ถ้าเขาบอกว่า สี่จุดห้าลิตร
สักพักนี้ก็จะเป็นการ
แต่ถ้าเขาบอกว่า
ทบทวนพื้นฐานนะคะ ตอนนี้ก็เป็นการเกี่ยวกับโปรแกรมนะคะ
แค่เติม หรือใช้น้ำสี่สิบลิตร
นี่แค่เราเบิร์นผ่านนะคะ
เราก็แค่เพิ่มตัวเลข
เราก็จะเป็นเสียงเตือนว่าสิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินนะคะ
ที่ว่าเราปล่อยห้าลิตร แต่ผมปล่อยเพิ่ม
ก็จะไม่สามารถขึ้นบินได้
เพื่อให้น้ำมันหมดห้าสิบลิตรพอดี ผมจะทำงานประมาณนี้
นี่
น้ำก็จะไม่ขาด
ตอนนี้ก็จะเป็นการสอนแค่การเขียนโปรแกรมนะคะ
อ้วน
เรื่องงานหว่านเดี๋ยวเราก็จะตามมาสอนกันอีกรอบนะคะ
มันเหลือ ห้าลิตรเนี่ย
ไม่ต้องห่วงเลยว่าออกโดรน
แต่ถ้ายาไม่พอ
กับเราจะไม่มีงานนะคะ ตอนนี้ทีมงานที่ออกโดรนไป อยากมีวันพักผ่อนกันบ้างแล้วล่ะค่ะ ดี เจ ไอ ที ยี่สิบ พี โปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งทั้ง ดี เจ ไอ ที ยี่สิบพี
จะต้อง
และ ดี เจ ไอ ที สี่สิบ นะคะ
เรื่อง
แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีเต็มนะคะ ราคาเริ่มต้นของ ดี เจ ไอ ที สี่สิบ
ใช่ใช่
อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ก็จะมี
ข้าวมันจะประมาณ
ดี เจ ไอ ที สี่สิบ นะคะ ตัวลำรีโมท เครื่องชาร์จไฟบ้านนะคะ ที สามสิบ แล้วก็แบตเตอรี่สองก้อนนะคะ อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ส่วน ดี เจ ไอ ที
อยู่ที่ดุลพินิจเลยครับ
ยี่สิบ Pro นะคะ
เรียกว่าบางที
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ยาหญ้า ฉีดยาหญ้า
สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็จะได้ชุดเดียวกันเลย ตัวลำรีโมท เครื่องชาร์จไฟบ้าน
ว่าไม่ให้เขา ใช่
เครื่องชาร์จไฟบ้านนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่สองก้อนนะคะ ราคา สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ซื้อตอนนี้เราแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีเต็มเลยนะคะ เมื่อวานที่ยี่สิบ
ถ้ากว้างเกินไป
ไปเต็มวัน หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ โอ้โห คนบินแทบน็อก <laughs> โอ้
อันนั้นแล้ว
สู้ๆครับพี
แต่ว่าเราฉีดยาไล่อะอย่างยาคุมดินผมอาจจะใช้ห้าจุด
่ งานหวานต้องเข้าแล้วพี่เจี๊ยบ
ยาเนี่ยมันเป็นน้ำมันมัน ก็จะมันลอ หากันได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นยาเขาเรียกว่ายาคุมฆ่าฆ่าเจ็ดวันสิบวันเนี้ยครับ
ไม่มีล่มมา
หรือยาเขาเรียกว่ายาไกลโฟเซตล้างพื้นอย่างเงี้ยผมจะใช้แค่ห้าเพราะว่าห้าเนี่ยมันจะพอดีละ
โน่นน่ะลม นะลม
ล่ม
น้อยกว่านั้น
ล่มในโคลน
ก็ทำงานช้าช้าลง
ใครจะลงไปละจ๊ะ
มันจะอยู่ประมาณห้าเนี่ยแหละครับ
พี่เจี๊ยบต้องจัดต้องจัดงาน
ห้าจุดห้าหรือห้า
ถังหวานแล้วแหละพี่เจี๊ยบ
ไม่เกินเนี่ยครับเนี่ยครับ
ยังไม่รับสั่งยังไม่รับหวานอีกเลยพี่
ปกติแล้วเนี่ย ระยะห่างการพ่นมันจะปรับให้อัตโนมัติ
<laughs> ยังไม่ซื้อยังเนี่ยตะล่อมให้มารับถังหวานกลับ
เราสามารถจะเอาไอ้ การปรับอัตโนมัตินี้ออกออกก็ได้
ไป รับงานหวานด้วยพี่
ถ้าเอาออก
มันจะอยู่อย่างเงี้ย
อืมของพี่เจี๊ยบก็จะเป็นทียี่สิบโปรนะคะ
ใช่จะอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราลดปุ๊บมันก็จะลงไปที่
แบตเตอรี่สามก้อนนะคะ
ที่ผมเห็น
ยังไม่มีถังหวานนะคะก็จะรับอยู่โซนบึงนารางนะคะ
ห้า
อืม
ห้าจุดห้า
ลูกค้าท่านใดที่ เพิ่งเข้ามานะคะอันนี้ก็จะเป็นการ สอนบินโดรนนะคะเป็นคอร์สสอนเพราะว่าพ่อเขามี
คือเขาเรียกว่า อันนี้มันจะเป็นเหมือนการช่วย
โดรนอยู่แล้วนะคะแต่ว่าบินไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะซึ่งสามารถทำงานถามว่าพ่อทำงานได้ไหมได้แต่ว่า
จุดหนึ่ง
อุปสรรคหน้างานมันมีเยอะโดรนของพ่อก็
จุดเก้า
ตกบ้างชนต้นไม้บ้างนะคะก็เลยตัดสินใจซื้อคอร์สบินโดรนกับเรานะคะ
แต่ถ้าเราจะ fix เลยก็คือ
ซื้อโดรนกับเอ่อไม่ได้ซื้อโดรนกับเราแต่ซื้อคอร์สบินโดรนกับเราเราก็
เราอยากให้มัน หรือเราอยากให้มันห้าจุดห้าไปเลยเราจะปิดเป็นอัตโนมัติไม่ไป
สอนแบบ ไม่มีกั๊กแน่นอนนะคะเราก็จะสอนเหมือนลูกค้าของเราเลยเราดูแลลูกค้าทุกท่าน
ตั้งค่าความสูง
เราดูแลลูกค้าทุกท่านบริการหลังการขายอย่างดีเลยนะคะ
การระยะห่าง เมื่อเปิดใช้งานระบบจะปรับครอบคลุมพื้นที่ขอบแปลงเกษตรสำหรับการฉีดพ่นให้เหมาะสมที่สุด
นี่ก็จะเป็น
อันนี้คือเขาแปลง
อ๋อ
แต่ถ้าเราปิดไปปุ๊บ
จานแม็กนะคะกับช่างเต๋อที่จะคอยให้
ห้าห้า ไม่ให้ ห้า
คำปรึกษาพ่อต้นนะคะ
ห้าห้าห้า
อยู่ข้างๆนะคะ
ประมาณ ถ้าอัตโนมัติจะดีกว่า มันเหมือนมันคำนวณไว้ให้แล้วมันเหมือนเหมือนมันช่วยคำนวณระยะที่เหมาะสม
นี่ก็จะเป็นพ่อเขาก็จะเปลี่ยนจานเหวี่ยงนะคะเป็นจาน
ว่าถึงไม่ถึงยังไงเพราะว่าตัว
เหวี่ยง
ไอ้การปรับระยะห่างอัตโนมัติมัน
ของทีห้าสิบนะคะ
ช่วยคำนวณ
กาบละอองมันก็จะลง ตรงดีนะคะถามว่าใช้ดีเหมือนกันไหมกับจานเหวี่ยงคู่ตัวใช้ดีเหมือนกันอยู่ที่นักบินนะคะนักบินจะชอบอย่างถ้าเกิดว่าลูกค้ากลัวไม่ฟุ้งอย่างนี้นะคะก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นหัวเจ็ตแบบนี้ได้
ความสูงก็อยู่ที่นั่นแหละครับเรื่องละออง
อืม หรือลูกค้าท่านท่านใดนะคะที่อยากจะได้ใบพัด
เรื่องละออง ครับ อย่างฉีดยาหญ้า
ลูกยางรองใบพัดรุ่นใหม่นะคะจานซิ่งนะคะหรืออะไหล่โดรนของทียี่สิบโปรที
ฉีดยา ฉีดยา ต้องบินต่ำ หรือเราฉีดยาแมลง
สี่สิบ ทีสิบหก ทียี่สิบนะคะทีสามสิบ
แมลงเข้าหนึ่ง เราก็
ที่ร้านเรามีนะคะสามารถ
กลับมาที่ ให้สองห้าสิบ
สอบถามมันเข้ามาได้ทาง inbox
ต้องผสม
Facebook Fanpage นะคะ ดีเจไอ
ถ้านี้ว่า
Phitsanulok หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หก ห้ เก้า แปดสี่สี่สี่ นะคะ
อืม
หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่
ร่องตรงกลางครับว่า ละอองมัน
แคปชั่น
ถ้าเป็นไม่ใช่ยาฆ่าหญ้า
หน้าไลน์นี้เลยนะคะ
มองไม่
จะเป็นเบอร์ แต่ละแผนกนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ โปรโมชั่นก็โทรเข้ามาหรือทักแชทเข้ามาหาเราได้นะคะ
บางคนเขาต้องการที่ เราคิดว่าการที่ เรียบไปกับข้าว
อ่า
แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราอธิบายให้เขาฟังว่าถ้าจี้ก็คือ ยาก็จะโดนแค่ตรงจี้
อืม
แต่ตรงระหว่างที่ระหว่างนั้นนะตรงกลางเนี่ย
ขออนุญาตเข้าร่มหน่อย
มันจะไม่โดน แมลงมันจะไม่ตายตรงนั้นอ่าก็จะอธิบายประมาณนี้
อืม แล้วส่วนมากเนี่ยประมาณเท่าไหร่ที่ที่ที่
ไอติมมัน
สองเมตร
สองเมตร
ใช่เหรอ
ควรต่ำ
มันมันไม่ตายตัวเพราะบางทีแบบอย่างที่เราไปบินผลแล้วอะครับ
เหมือนช่างจะหิว
อืม
ผลแล้วก็คือบางทีผมก็
ตอนนี้ก็เวลา
บินต่ำลงมามากกว่าสองเมตรเพราะลมมันแรง
อืมอันนั้นยาฆ่าหญ้า
ใช่พอแล้วก็ต้องลด
จะทำให้แบบ standard ไว้ให้เขา
ความเร็วลงด้วย แต่ระดับมันก็สองเมตรนั่นแหละ อันนี้เดี๋ยวลองลองดูเขาบินก่อน
อืม
มันก็จะอยู่ประมาณเมตรเมตรแปดสองเมตรประมาณ
มันก็ต่ำสุดก็เลย
นี่ทีมงาน
นอกจากจะ
ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ inbox เข้ามานี่ตามนี้เลย
อ่า
ห้าสิบนี่คือต่ำสุด
พิมพ์มาตามนี้เลย ดี เจ ไอ Dji Phitsanulok นะคะ
ก็ต่ำ
ศูนย์บริการด้านโดรนครบวงจร ไม่ว่าจะเป็น ดี เจ ไอ ที ยี่สิบ Pro ดีเจไอ
หรือเขาอัตโนมัติเขา
ทีสี่สิบดีเจไอ ทีสิบหก ดี เจ ไอ ทียี่สิบ
ถ้าสมมติตอนโผล่มาเราโยกช่วยหรือยังไง
ดีเจไอทีสามสิบนะคะ อะไรทุกชิ้นนะคะ
ถ้าตอใหญ่
ถ้าสมมติตอเราเราล็อกไว้แปด
สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลย
เอเมตรห้าหรือเมตรแปดสมมติมันมีตออะไรไม่รู้เราไม่ได้
หรือ สนใจ
ตามสเปคเจาะลึกของโดรนครับ
บริการหลังการขายดีๆ แบบนี้นะคะสามารถมาจองโดรนกับเราได้เลยนะคะ
เรดาร์ อยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลางจุดตรง
ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเงินสด
มันเล็ก
เงินผ่อนนะคะผ่อนไฟแนนซ์
ถ้าไม้ไผ่
สันนิษฐานว่ามันจะไม่เห็น
เฮ้ย เฮ้ย
แต่ถ้าท่อนไปประมาณ
มันมีงูอะตรงนั้นอะ ไม่รู้เหมือนกันอะเห็นชูๆอยู่ ไม่รู้ว่าหัวงูหรือ
งูหลามเปล่าที่เมื่อกี้เขาว่าน่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เห็นมันชูคออยู่ เห็นมันดำๆอะ
ผมเอาว่า
รีบรีบ รีบปิดไลฟ์แล้วได้กับแก้มแล้ว
งูอะไรนะ งูอะไรนะ งูอะไรนะ
วางงูก่อนเถอะ
ต่อเดี๋ยวพ่อลืม
เดี๋ยวพ่อลืม
อ่า
ฮะ งูเห่า
ดีเลย
โอ้โห
หมาอยู่ไหน
เธอรอดเธอมีแผลว่าขา
ยัง ยังไม่ได้เดินไปถึงตรงนู้นไง
หมาเขาเนี่ย
โอเคปิดร้านก่อนก็ได้เอ้ยปิดไลฟ์ก่อน
โอเคปิดไลฟ์ก่อนนะคะ ตอนนี้
จะมีการฆาตกรรมมันเกิดขึ้น
<laughs> โอเค เดี๋ยวฝากร้าน ฝากร้านไว้หน่อย
อย่าไปตีหางมันเด้อ
ดี เจ ไอ พิษณุโลกนะครับ
ใช่หรือเปล่า
ฝั่งเดียวกับเซ็นทรัลนะครับเลยมาแค่สามร้อยเมตรนะครับซ้ายมือ
ฮะ เออใช่
ก็ ฝากร้านด้วยครับ
รู้หลาม
ก็เผื่อมาสอบถามเรื่องงานซ่อม อ่างานสปาหรือว่า อะไรนะ ซ่อมสปาแล้วก็ซื้ออ่าโอเค เผื่อ อยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะครับ <laughs> ปิดไลฟ์
ปิดเลยหน่อย
ฮะ
ปิดเลยหน่อย
ฝากติดตาม ไลฟ์ต่อไปด้วย
ว่า
ขอบคุณครับ กำลังลุ้นอยู่เขาจะตีงูโดน
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
งูหลามครับ